สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเชิญพบกับรายการ Bonus Life โบนัสแห่งวัยนะคะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้ เพื่อสุขภาพที่ดีที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ ดิฉันอรุณโรจน์เลี่ยมทองนะคะ
และแม็กบุญยฤทธิ์ดุพิบูลผลครับ
ค่ะ นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตเพื่อให้ทุกคนนั้นมีความสุขทั้งกายและใจ
ใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วก็ในช่วงแรกของเรานี้นะครับ
ค่ะ
Bonus Talk พี่นิดครับ
ค่ะ พี่นิดมีแขกรับเชิญคนหนึ่งถามก่อนดีกว่าต้องไม่ได้เคยได้ยินแน่เลยอะเพลงรักข้ามขอบฟ้าเคยได้ยินไหม
รักข้ามขอบ
รักข้ามขอบฟ้ารักคือสื่อภาษาสวรรค์
ออกแนวแจ๊สนิดๆหรือเปล่าฮะ
คนร้องก็จะเสียงเขาจะทุ้มต่ำหน่อย
อืม เคยได้ยินครับผม แต่จำไม่ได้ครับว่าของใคร
ไม่รู้จัก เป็นนักร้องที่เสียงเนี่ยชวนหลงไหลมากเลยสมัยนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าดังมากคือ30กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
ร้องอยู่ที่ไหนเนี่ยทุกคนต้องตามไปฟังแล้วก็จองกันเป็นอาทิตย์
โอ้โห popular ขนาดนั้นเลย
ถูกต้อง
โอ้โห อยากจะรู้แล้วครับว่าเป็นใคร
แล้วก็ทุกวันนี้เธอก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุข
ครับ
ในระดับหนึ่งทีเดียวแหละแล้วก็ทำให้คนรอบข้างมีความสุขด้วย
ครับ
ชีวิตน่าสนใจมาก
โอ้โห น่าสนใจมาก อย่าลืมติดตามชมรายการช่วงแรกของเราเลย
ค่ะ
Bonus Talk นั่นเองครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันดีกว่าครับ ว่าวันนี้รายการ Bonus Life ของเราเนี่ยจะมีอะไรมามอบให้ท่านผู้ชมบ้าง ไปชมกันเลยครับ
พบกับเรื่องราวของศิลปินเจ้าของบทเพลงรักข้ามขอบฟ้าศรีสไลสุชาติวุฒิ อัปเดตเรื่องสุขภาพกับแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี พาเที่ยวเชิงเรียนรู้ที่พิพิธภัณฑ์เปลือกหอยกรุงเทพ ช่วงโบนัสทอล์ก
ท่านผู้ชมคะถ้านับย้อนหลังไป30ปีที่แล้วไม่มีใครไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ค่ะ กับเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะคะแหบเสน่ห์แล้วก็เย้ายวนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะเรียกได้ว่าผู้หญิงคนไหนฟังเพลงของเธอร้องหัวใจแทบละลายก็ว่าได้ เธอน่าจะเป็น แบบอย่างของผู้หญิงที่สวย สง่า โก้ แล้วก็คลาสสิก วันนี้เธอยังคงเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่า คงต้องตามไปฟังในช่วงสนทนานะคะแต่ว่าตอนนี้พบกับ VTR ก่อนค่ะ
เราหรือนี่
หนึ่งในนักร้องเสียงแหบเสน่ห์สุดโรแมนติกที่ยังคงคลาสสิกกับบทเพลงรักข้ามขอบฟ้า รักริษยา รักไม่รู้ดับ และอีกมากมาย กับมุมมองที่จะทำอย่างไรให้ใช้ชีวิตของเรามีความสุขทั้งกายและใจในวันนี้ของศรีสไลสุชาติวุฒิแขกสนทนารับเชิญในวันนี้
บทตอนครั้น หวนคืนยืนยังที่เก่า ดังคืนเยา อบอุ่นเหมือนคราก่อน ยิน แต่เสียงวิเวกวอน กูเรียกสะท้อน ละครเล่นจน สิ้น ใจ
ท่านผู้ชมคะผู้หญิงที่ให้ความสุขกับทุกๆคนมาตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาและเธอก็ย้ำเสมอนะคะว่าทุกวันนี้เธอมีความสุขและต้องการให้คนรอบข้างตัวเธอมีความสุขเธอทำได้ดีจริงๆค่ะขอต้อนรับคุณศรีสไลสุชาติวุฒิวรานนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ตุ้มมากนะคะที่สละเวลามา
ยินดีค่ะ
ยังสวย เหมือนเดิมเรารู้จักคุณศรีสไลสุชาติวุฒิก็คือ เมื่อมาร้องเพลงเสียงแหบๆอันทรงพลัง ก่อนหน้านั้นพี่ตุ้มทำอะไรคะ
จริงๆแล้ว พี่เข้ามาร้องเพลงพร้อมๆกับอีกอาชีพหนึ่งนะคะคือตัวเองไปเรียนออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ เพราะเป็นคนชอบทางด้านนี้ค่ะตัดเย็บ
งานศิลปะ
ค่ะตัดเย็บร้องเพลงพอเริ่มร้องเพลงตัวเองก็มีกิจการคือเปิดร้านตัดเสื้อผ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาพร้อมๆกันค่ะ
แต่ว่ามาโด่งดังในส่วนของการร้องเพลงสมัยก่อนนี้เนี่ยคุณสมบัติของนักร้องคนหนึ่งเนี่ยจะต้องเสียงใสปานระฆังแก้วนึกออกไหมคะเสียงใสๆ
ค่ะ สูง <laughs> ต้องขึ้นสูงให้ได้สุดนะคะ
เสียงสูงๆค่ะ แต่ว่าศรีสไลสุชาติวุฒิมาจากไหนคะเสียงแหบเครือแต่ว่าโด่งดังเหลือเกิน
ตอนนั้นก็ฝ่าฟันเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าในช่วงแรกของการร้องเพลงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น อะไรที่แปลก timing นะคะจังหวะ มันยังไม่ใช่
ค่ะ
แต่เป็นที่ยอมรับของคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะกลุ่มที่ชอบฟังเพลงประเภทนี้
กลุ่มที่ชอบฟังเพลงแจ๊สฟังเพลงฝรั่งก็จะว่าแปลกดีเสียงเหมือนนักร้องฝรั่งหรือว่าเสียงที่เขาเรียกฮัสกี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเสียงเหมือนอยู่ในคอจะว่าแหบก็ไม่เชิงจะว่าเครือซึ่ง
ก็ไม่ใช่
คนจะไม่ยอมรับนะคะ
ค่ะ
มีเรื่องตลกอะค่ะพอออกรายการแรกๆเนี่ยออกกับพี่ชรินรายการชรินโชว์นะคะ
ค่ะ
พออีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นหลังจากรายการออกแล้วเนี่ยก็ไปซื้อของแม่ค้าคนหนึ่งก็ดูคุณด้วยเมื่อคืนทำไมเสียงแหบจังเลยคะเป็นหวัดเหรอคะ
<laughs>
คือเขาไม่เข้าใจ
ค่ะ
เขายังไม่เข้าใจนะคะคือจะอยู่ในกลุ่มเล็กๆที่ชอบเพลงแจ๊สนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
จนกระทั่งมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกก็
อืม
จะให้คำนิยามเสียงคุณแม่บอกลูกชายตอนนั้นเขายังตัวเล็กอยู่เลยนะคะเขาบอกคุณแม่เสียงม่วง
อืม ค่ะ เออ
ไอ้เราก็จริงทำไมลูกคิดได้ยังไงคือเสียงม่วงจะน้ำเงินก็ไม่น้ำเงินจะแดงก็ไม่แดงมาผสมกันอะไรเขาเข้าใจค่ะเข้าใจพูดนะคะ
<laughs> เออเสียงม่วง <laughs> เออเข้าใจเข้าใจพูด ค่ะค่ะ ในการร้องเพลงในช่วงนั้นเนี่ยนานไหมคะกี่ปี
ที่จะ
ที่
ลุยเข้ามานะคะ
อ่าใช่ใช่
นานค่ะเพราะว่าชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบตัดเสื้อผ้าก็เลยไปเรียนตัดเสื้อกับพี่เล็กสปัน
อ๋อ
นะคะคุณสปันเทียนประสิทธิ์นะคะเพราะว่าไปเริ่มณตรงนั้นเนี่ยพี่สปันก็เลยบอกกับพี่ชรินว่าเนี่ยรู้ไหมศรีสไลเนี่ยเสียงแปลกเพราะพี่สปันเพิ่งกลับ
สปันเทียนประสิทธิ์ค่ะ
จากเรียนดีไซเนอร์ที่อังกฤษ
ค่ะ
และแกตัวแกเองเนี่ยชอบร้องเพลง
อืม
แล้วก็เวลาตัดเสื้อกันไปครูนักเรียนคือตอนนั้นก็ยังไม่ได้เปิดเป็นโรงเรียนด้วยนะคะไปขอเรียนเฉยๆส่วนตัวแล้วก็
ค่ะ
พี่เล็กก็เลยร้องเพลงอะไรต่ออะไรร้องเพลงฝรั่งนะคะ
อืม
เราก็ร้องตามพี่เล็กก็บอกเอ๊ะหน่วยก้านดีคือร้องเพลงอะไรดีตามที่แกชอบนะคะก็เลยบอกพี่ชรินพี่ชรินก็เลยเอาไปร้องรายการชรินโชว์นั่นเป็นจุดเริ่มค่ะ
เออ ค่ะ อ๋อค่ะ
พอเริ่มร้องตอนนั้นรายการชรินโชว์เนี่ยวงดนตรีคีตวัฒน์เป็นบิ๊กแบนด์เป็นแบนด์ใหญ่นะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็จะมี สุนทรภรณ์ที่เป็น ในแนวหนึ่งแล้วก็มีคีตวัฒน์ซึ่งเป็นแนวแจ๊สบิ๊กแบนด์นะคะและอีกวงหนึ่งกันกระเสมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งมีอยู่3แบนด์ใหญ่ๆ แล้วนุ่มเองก็จะต้องบอกว่าก็เกิดจากคีตวัฒน์นะคะ
เพลงที่อัดเสียงครั้งแรกที่เป็นอัลบั้มนี่คือเพลง
ค่ะ รักเอ่ยกับชั่วฟ้าดินสลายนะคะ
นั่นคือชุดแรกเลย
นั่นคือจุดแรกตั้งแต่อายุ 22
อ๋อค่ะแต่ว่ารักข้ามขอบฟ้านี่เป็นเพลงที่เรียกได้ว่า
เอามาร้องตอนหลังคือเมื่อบุกบันฝ่าฟันอะไรเนี่ยนะคะจนกระทั่งที่มาได้ยินพี่
อ่า
รู้จักพี่จริงๆเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยอายุ36แล้วนะคะ
ค่ะค่ะ อืม
36แล้วคือในระหว่างช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นทำมาหากินนะคะ
อืม
เลี้ยงลูกมีลูกตอนนั้นมีลูกเล็กๆก็ไม่ได้มุ่งมั่นไม่ได้เข้ามาเต็มตัวเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ จะอืมอืม คือทำพร้อมๆกันไปสิ่งที่รักหลายๆอย่างก็ทำพร้อมๆกันไป
ค่ะ ค่ะ คือมีใครจ้างก็ไปแต่ไม่ค่อยมีคนจ้าง
ค่ะ
<laughs> คือเขายังไม่นั่นโดยมากก็จะเป็นรายการ
<laughs> ค่ะ
ทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืองานสมัยก่อนนี้จะมีงาน
ค่ะ ค่ะอืม
บอลลูมเยอะมาก
อืม
อย่างงานสมาคมนักเรียนเก่าต่างๆ อังกฤษ อเมริกา ออสเตรเลีย อะไรต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
จะมีงานเข้ามาเกือบทุกอาทิตย์ weekend เนี่ยจะเป็น ช่วงของงาน
อืม
ที่เป็นงานใหญ่
อืมค่ะค่ะ
นะคะ ซึ่งก็ทำไปไม่ได้ มี aim ของตัวเองว่าจะต้องลุกขึ้นมาโด่งดังหรืออะไรนะคะ
อืมอืมค่ะ
ก็ทำไปโดยแล้วก็มามีลูกมีอะไร จนกระทั่งเมื่อลูกโตพอสมก็ไม่ถึงกับโตมากนะคะ จนกระทั่ง อายุ 30 กว่า
ค่ะ
35 เป็นตอนที่เริ่มคือมันเหมาะกับสมัยพอดีอะค่ะ
กำลังขึ้น ค่ะ
คือตอนนั้นสมัยนั้นเมื่ออายุแค่นั้นเนี่ยมันจะมีcocktail lounge ไม่รู้เกิดทันหรือ
อืม ทันทันทันค่ะทันไป
ค่ะ คุณนิดไปฟังใช่ไหมค่ะ
ตามไปฟังตามแอบฟังอยู่หลายครั้งค่ะ
คือก็จะมีcocktail lounge ตามโรงแรม
โรงแรมใหญ่ๆโรงแรมชั้นหนึ่งค่ะค่ะ
ดีๆ ต่างๆนะคะ เช่น Oriental เอราวันพี่ก็ร้องเอราวันอยู่พักหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มเป็นที่รู้จักเนี่ย ที่ Ambassador ชื่อ The Pub ตอนนั้นร้องอยู่ข้างล่าง
อาเดอะผับ
แล้วก็พอต่อจาก Ambassador ก็มาเป็นImperial ตอนนั้นเนี่ยก็คืออยู่ในซอยร่วมฤดีนะคะ ชื่อ Pip In
อ๋อค่ะ
Club ที่ร้องอยู่นะคะ
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มพอปุ้งขึ้นมาถึง peak เนี่ยคือที่
อืม
Your Place
ค่ะ Your Place ที่
ที่คุณนิดไปดูนะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่เทรนด์เข้ามาเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเป็นสถานที่สร้างใหม่นะคะ
ใช่
แล้วก็หนุ่ม3คน4คนรวมกัน
อืม
ทำแบบสมัยใหม่มากค่ะ
แล้วก็อยู่กลางเมืองเลยถือว่าเป็นที่ฮิปของคนสมัยนั้นเลยก็ว่าได้นะคะ
อยู่กลางเมืองเลยค่ะ ตอนนี้เป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ตรง corner ตรงนั้นจำได้ไหมคะ
อาฮะค่ะค่ะ
นะคะก็ร้องอยู่ที่นั่นมีสัญญากันปีหนึ่งก็ร้องอยู่ปีหนึ่งเต็มๆ แล้วตอนหลังที่มีแฟนตามกันไปก็จะไปที่สีทันดอนนั่นก็เป็นเทรนด์อีกเหมือนกันสร้างใหม่เลยนะคะ แล้วก็
อืม
แต่นั่นอยู่กลางทุ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ลาดพร้าว101
ค่ะค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ย
ท้องนาท้องนาเลยค่ะ
ไกลมาก แต่คนแน่นทุกคืนนะคะ
<chuckles> ค่ะ
คนแน่นทุกคืนก็เป็นอะไรที่แบบ
อืม แต่ว่าพี่ตุ้มก็ขึ้นถึงเขาเรียกได้ว่าชื่อเสียงนี่โด่งดังสูงสุดเป็นที่นิยมอย่างมาก
ค่ะ
แล้วคลิกเดียวค่ะคือออกจากวงการทั้งที่กำลังดังสุดขีด
ค่ะ
อะไรเป็นสาเหตุทำให้ต้องออกอะคะ
ความรักค่ะ
อื
<laughs> ความรักและความกตัญญูนะคะคือเผอิญท่านพระองค์ชายประชวรนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วท่าน ตัดสินพระทัยว่าจะไปรักษาตัว ที่อเมริกาเพราะได้หมอที่นู่นมีเพื่อนแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคือเป็น stroke นะคะเป็น
อืม
paralyze นะคะ ตอนนั้นเนี่ยมันตั้ง 30 กว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
คือเมืองไทยเรายังไม่มียังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ที่คนเป็น stroke แล้วจะมาเดินอยู่
อืม อื
โดยไม่มีคนดูแลนะคะคือเป็น
มอืมอืมคือ
stroke ก็อยู่บ้านไปก็แล้วกันนะให้ลูกหลานดู
ค่ะค่ะค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่า
ใช่
ชีวิตของที่นี่กับโรคของท่านเนี่ยมันไม่เข้ากันขอไปรักษาตัวที่นู่นตอนนั้นพี่มีทั้งหนังนะคะ
ค่ะ
มีทั้งละคร
ค่ะ
นะคะแล้วก็อัดเสียงทุกวันไม่รู้ทำได้ยังไงนอนคืนหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงเช้าต้องไปอัดละคร
แต่ก็ ค่ะ
ช่อง3และช่อง3อยู่ที่
น้องแขม
หนองแขม
ค่ะเดินทางกันค่ะ
<laughs> คือทั้งวันน่ะแล้วกลางคืนก็ไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เนี่ยค่ะก็
ตัดสินใจนานไหมคะ
ตัดสินไม่นานเลย พอพูดก็บอก yes <laughs> คือความรัก
ด้วยเหตุผลสองคำก็คือว่าความรักและความกตัญญู
ความรักค่ะความรักแล้วก็อยากจะตอบแทนคือไม่ได้คิดอะไรมากนอกจากความรัก
แต่ไม่ได้รู้สึกเสียดาย
ไม่เสียดายเลยค่ะไม่เสียดายเลยคือ
อืม กลับเป็นผลดีซะด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
เราออกจากวงการในช่วงที่เรากำลังรุ่งเรืองที่สุดมันเป็นภาพที่สวยงามมาก
คือพี่ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ
ค่ะ
คือตัดสินใจเดี๋ยวนั้นยกหูโทรศัพท์พูดกับเพราะว่าเรามีสัญญากับทุกที่ใช่ไหมคะว่าเราจะต้องทำจนถึงเมื่อนั้นไม่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะทำ6
ค่ะ
เดือนปีหนึ่งนะคะ
อืม
ก็ยังเหลืออีกเยอะแต่ต้องขอบคุณมากๆเจ้าของสถานที่ทุกแห่งตอนนั้นพี่ร้องคืนละ 3-4 แห่งแล้วทุกแห่งมีสัญญาหมด
อืม ค่ะ
นะคะให้ไปร้องชั่วโมงหนึ่งแล้วก็วิ่งรอบนะคะ
อืม
สนุกมากชีวิตตอนนั้นเพราะว่ามันเป็นความภูมิใจนะคะที่เรามีเรี่ยวมีแรงแล้ว
<chuckles>
มีคนที่จะมาติดต่อขอเราร้องแม้กระทั่งเราร้องอยู่4
อืมอืมอืม
หนและ4ที่แล้วก็ยังมีคนมาขอบอก
ค่ะ
Happy Hour ได้ไหม
นี่คิวทองมากๆเลย
5 โมงถึง6 โมงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ค่ะค่ะ อืม
ก็เป็นอะไรที่แบบสนุกสนานแต่เมื่อพอท่านป่วยปั๊บพี่ก็เริ่มซาซาหยุดงานบ้างอะไรบ้างก็
ค่ะ
ขอบอกว่าก็เริ่มนะคะ
ค่ะ
พอท่านพูดปั๊บว่าจะไปไหมก็
ไปเลย
ไปเลยคุณแม่เนี่ยยังเตรียมตัวไม่ทันเลยเพราะว่าพี่ไม่ได้ปรึกษาท่านก่อนนะคะพี่ก็พอรับปากแล้วตกลงแล้วพี่ก็โทร
ค่ะ
ก็ไปคุยกับคุณแม่ไปหาคุณแม่คุณแม่นี่แบบเป็นแม่ที่แบบ ทันสมัยมากอายุท่านก็เยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
ท่านก็จับมือแล้วบอกไปเถอะลูก
โอ้
<laughs> ทั้งที่เราเห็นหน้าของคุณแม่เนี่ยแบบแม่คล้ายๆเป็นห่วงนะคะว่าเป็นลูกสาวคนสุดท้อง
ถ้า ค่ะ
เราเห็นสายตาของคุณแม่เนี่ยเรารู้เลยว่าแม่เป็นห่วง
ทั้งเป็นห่วงทั้งรักทั้งคิดถึงแล้วไปอยู่ไกลเออเออ
เป็นห่วงแต่ว่าไปเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ยังจำภาพนั้นได้
ค่ะค่ะ จริงๆมีเรื่องจะคุยกันอีกมากมายเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอพักครู่ก่อนดีกว่านะคะเมื่อสักครู่นั้นได้บอกเลยว่าเป็นตัวแทนของความคลาสสิกโก้หรูสง่างามเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาฟังกันค่ะ
<laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะอันนั้นพูดเองนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ